พาไปดูค่ะผู้บังคับบัญชาตำรวจ รัฐเปรักประเทศมาเลเซียนะคะเดินทางกระชับความสัมพันธ์หน่วยความมั่นคงในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและอาชญากรรมเทกระทบต่อความมั่นคงของสองประเทศค่ะณเทวาการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายเอกยังอภัยณ songkhla นายอำเภอเบตงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยกองกำลังในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับผู้บังคับบัญชาตำรวจรัฐเปรักประเทศมาเลเซียและคณะในโอกาสเดินทางมาเยือนอำเภอเบตงเข้าเยี่ยมชมการให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงการออกหนังสือเดินทางก่อนเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรเบตงเพื่อพูดคุยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจสองประเทศในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและอาชญากรรมที่กระทบต่อความมั่นคงโดยมีพลตำรวจเอกเอกเอกชัยพรามนกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตงข้าราชการตำรวจนายกเทศมนตรีเมืองเบตงรวมบรรยายสรุปแนวทางการปฏิบัติงานดูแลพื้นที่เมืองเบตงชี้ข่าวว่าทุกภาคส่วนในได้บูรณาการกำลังในการเฝ้าระวังป้องปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเต็มที่ค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตงบอกว่าครับการเดินทางมาของผู้บังคับบัญชาตำรวจหลักเปรักในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกหลังเปิดประเทศอย่างเป็นทางการโดยได้ร่วมกันพิจารณาแก้ปัญหาอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของของทั้งสองประเทศด้วยนะครับในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้ายการลักลอบค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์การค้าอาวุธการโจรกรรมข้ามชาติตามแนวชายแดนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและคอมพิวเตอร์รวมถึงยังแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีสารสนเทศการทำงานของตำรวจการพัฒนาบุคคลรวมกันนะครับ การเยี่ยมเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมและก็สั่งการกล้องวงจรปิดภายใต้โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ และศูนย์ Command and Control Operation Center อีกด้วยครับ